สวัสดีค่ะ ที เอส ซี Clinic สาขาเมเจอร์นะคะ วันนี้เราจะมาพูดกันถึงในหัวข้อวัย สามสิบ ควรทำอะไรกันบ้างค่ะ หลายคนนะคะอาจจะสงสัยว่าทำไมผิวเราเนี่ยมันไม่เหมือนในวัย ยี่สิบ เลย เพราะในวัย สามสิบ ของเราเนี่ยปัญหาหลักนะคะ คือการเสื่อมสภาพของคอลลาเจนอย่างรวดเร็วค่ะ เราจะสังเกตเห็นได้ว่านะคะ บนใบหน้าของเราเนี่ยเริ่มมีริ้วรอยบริเวณหน้าผากหว่างคิ้วตีนการ่องแก้ม รวมถึงฝ้ากระและปัญหาหย่อนคล้อยของผิวหน้าค่ะ เพราะการป้องกันผิวเรานะคะ อ่อนแอลงการซ่อมแซมผิวเราลดลงนะคะ เมื่อเข้าเลขสามเนี่ยจากปกติที่เคยแต่งหน้าสวยตลอดทั้งวันนะคะ กลายเป็นว่าเดี๋ยวนี้แต่งหน้าไม่ติดเลย ปัญหาหนักใจคือรูขุมขนดูกว้างขึ้น ป้องกันเพื่อไม่ให้มันหนักเกินไปและแก้ไขได้ทันค่ะ ทางคลินิกของเรานะคะ ขอแนะนำเป็นตัว hıfu นะคะอัลตร้าแม็กนะคะ ในวัย สามสิบ บวกอย่างเรานะคะ เป็นการดึงยกกระชับโดยไม่ต้องผ่าตัดและไม่ต้องพักฟื้นค่ะ hıfu นี้นะคะ มันจะช่วยทำให้หน้าเรายกกระชับขึ้นสำหรับคนที่มีปัญหาบริเวณหางตา ร่องแก้ม แล้วก็เบาะแก้ม แล้วก็ตรงเหนียงนะคะ ผลลัพธ์หลังทำนะคะ วันนี้เราจะเห็นผลอยู่ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ คอลลาเจนจะค่อยๆเสริมสร้างขึ้นเรื่อยๆภายในหนึ่งเดือนนะคะ หน้าเราก็จะดูยกกระชับ แก้มก็จะดูยกขึ้น และบริเวณร่องแก้มก็จะดูตื้นขึ้นค่ะ